สวัสดีครับ จากที่ Adobe Flash นะครับได้ทำการประกาศนะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือข้างล่างนี้นะครับ Adobe ไม่รองรับ Flash Player อีกต่อไปนะครับ หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ แล้วก็จะบล็อกเนื้อหา Flash ไม่ให้ทำงานใน Flash Player ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันหกสิบสี่ นะครับ สองห้าหกสี่ เรานะครับ ขอให้ขอให้ทุกคนถอนการติดตั้ง Flash Player เพื่อปกป้องระบบของตน หมายความว่านะครับ ระบบ Flash เนี่ยไม่มีการ support อีกต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำยังไงนะครับ เราก็มีไฟล์ดีๆนะฮะ แล้วก็ยังอยากจะเปิดดูได้อยู่อย่างเงี้ยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำขั้นตอนหรือว่าวิธีการกันนะครับ จะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงให้มันเล่นแฟลชเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วผมจะแชร์ลิงก์นะครับสำหรับเข้าไปดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ใต้คลิปสอนนะครับ ลิงก์นี้นะครับ เมื่อท่านได้ลิงก์นี้มาท่านก็กด Enter เลยนะครับจากนั้นนะครับเป็นการเปิดนะครับ เป็นการเปิดเว็บไซต์ Adobe Flash Player Support Center ตรงนี้ขึ้นมานะครับ และสังเกตด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมีระบบ Windows Macintosh Linux นะครับ ให้เรานะครับในในที่นี้ผมใช้ Windows นะครับ ผมก็จะมาเลือกตัวนี้นะครับ Download Flash Player Projector Content Debugger นะครับ จะเลือกตัว Debugger นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะเอามาไว้ที่ Desktop ก็แล้วกันนะครับ ก็กด Save ครับ เรียบร้อยนะครับ ไฟล์ไม่เยอะนะครับ ไฟล์เล็กๆเองนะครับ จากนั้นให้เราเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด Run ครับ อ่า มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาลองเปิดไฟล์ flash นะครับ .swf ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ วิธีการก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Open ครับ แล้วก็ Location ก็ไป Browse นะครับ ไปหาไฟล์ของเรานะครับ ในที่นี้ไฟล์ผมเก็บไว้ที่ Desktop ชื่อว่า Monkey นะครับ เป็นนามสกุล .swf นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นี้ จากนั้นกดปุ่ม Open ครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ มาแล้วนะครับ อ่า นี่ไงครับ ก็เล่นแฟลชของเราได้แล้วนะครับ อ่า เห็นไหม อ่า เรียบร้อยนะครับ วิธีนี้ก็สามารถที่จะเล่น Flash Player นะครับ หรือว่าเล่นไฟล์แฟลชที่อยู่ในเครื่องของเราเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือวิธีแก้ปัญหา โอเคนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการทำนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปลองดาวน์โหลดแล้วก็มาลองทำกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเทคนิคดีๆจากช่องครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด สับตะไคร้นะ กดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับ แล้วก็จะได้พบกับเทคนิคดีๆนะครับ สวัสดีครับ